อ่ะเดี๋ยวเราลองหันหลังดูซิว่ามันจะเป็นยังไงฮะ โอ้ต้องได้แน่นอนฮะคุณผู้ชมทำไมมันเงียบวะ <laughs> โอเค โอ้ yes โอ้ เย้ โอ้ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่สู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมรองกับผม VictoryCast นั่นเองเกมที่กำลังรับชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองเย้ และตอนนี้เราก็จะมาเล่น map Boom Over <laughs> นะฮะเป็น map เกี่ยวกับการระเบิดบ้านนั่นเองนะครับซึ่งจะมีเลเวลทั้งหมดสิบเลเวลด้วยกันนะฮะบอกได้เลยครับผมว่าแต่ละเลเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะ hardcore มากเลยทีเดียวนะครับซึ่งในแต่ละเลเวลเนี่ยจะมีหมวดให้เราเลือกเนี่ยอยู่สามหมวดด้วยกันนะฮะก็คือจะมีแบบง่ายแล้วก็แบบเริ่มต้นนะฮะแล้วก็แบบ hard ก็คือแบบยากที่สุดเลยนั่นเองนะครับผมแนะนำเลยว่าสำหรับใครที่เข้ามาเล่นนะฮะแนะนำว่าเป็นแบบ easy ไปก่อนหรือคือระดับระดับง่ายสุดก่อนนั่นเองสำหรับใครที่ไม่ได้ดู map คลิปที่แล้วนะผมสามารถทำการกดการ์ดด้านบนขวามือได้เลยอ่าเพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าในการระเบิดบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะฮะมันต้องใช้ ที เอ็น ที สักเท่าไหร่กันนะฮะมาเรามากด easy กันเลยนะฮะอันนี้เป็นเลเวลที่หนึ่งนะฮะโอ้ยมันมินิจริงๆ <laughs> โอเคผมขอปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะรู้สึกว่า ได้ยินเสียง music ภายในเกมเนี่ยมันจะดังมากเลยนะครับโอเคอันนี้เป็นบ้านมินินะฮะเป็นบ้านผสมดิน <laughs> นะฮะบ้านหลังนี้ก็น่าจะระเบิดได้ไม่ยากเนาะเออมันใช้ ที เอ็น ที ด้วยเนาะครับโอเคผมคิดว่ามันน่าจะวางในรูปแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันจะระเบิดจากด้านในอ่าระเบิดจากด้านในเนาะแล้วก็วางไว้ด้านบนหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะเออไหนมาดูซิอืมตรงนี้จะระเบิดไหมเอาตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคฮะตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มันจะได้หรือเปล่าวะเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะคุณผู้ชมโอเคฮะแล้วก็ไว้ด้านนี้อันนึงแล้วก็อันนี้อันนึงแล้วกันโอเคนะผมจะวางระเบิดไว้ในรูปแบบนี้นะฮะดูซิว่าจุดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะเอาบล็อกไหนดีวะเอาบล็อกล่างละกันอ่าดูซิว่าสำหรับเลเวลแรกนี้เราจะ fail ทั้งหมดกี่รอบด้วยกัน <laughs> นะฮะอุ้ยสามารถลอยได้ด้วยอ่ะโอ้สุดยอดเลยไหนดูซิทะลุดินได้ไหมอ้าวทะลุดินไม่ได้นะฮะเป็นไงปึ๊บ yes โอ้โห โอ้ยแล้วโคตร easy เลยนะฮะสำหรับเลเวลแรกนะฮะมัน easy สำหรับผมอยู่แล้วนะครับต่อไปเลเวลที่สองนะครับคุณผู้ชมอ่านี่เป็นบ้านไม้นะฮะก็จะเริ่มมีการอัปเกรดเข้ามาหน่อยนึงแล้วนะครับซึ่งบ้านไม้นี้เหรอไหนดูจากรูปบ้านแล้วนะฮะโอ้โหมีสวนหน้าบ้านด้วยเนาะคุณผู้ชมอื มในรูปแบบนี้นะฮะสงสัยเราคงต้องยัดในด้านในไว้หน่อยแล้วละกันเนาะโอเคฮะดูสิอืมเอามาไว้ด้านบนนี้ละกันด้านนี้แล้วก็เออไว้อย่างนี้กันเนาะแล้วก็ตรงนี้นะฮะอืมเอาไว้ตรงนี้ด้วยละกันเนาะโอเคฮะเอออันนี้เราสามารถยึดได้ปะอย่างเช่นแบบยึดไม่ให้มันแบบตกลงมาเวลาเราจุดระเบิดแล้วนะฮะ เออเอาไว้บนนี้ด้วยละกันนะครับอ่าแล้วไงต่อดีอ่าด้านหน้าด้วยหน้าบ้านนะฮะอย่าลืมอย่าลืมโอเคฮะอ่าวางแม่งเยอะๆ <laughs> วางไว้เยอะๆนะฮะเดี๋ยวเบื่อแม่งไม่ระเบิดให้เรานะครับแล้วก็ด้านบนอีกสักสองบล็อกนิดนึงละกันนะฮะแล้วบล็อกนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเออเดี๋ยวเผื่อด้านหลังมันอาจจะไม่ได้ระเบิดนั่นเองนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาจุดระเบิดกันดีกว่าครับอ่าเอาบล็อกไหนดีวะบล็อกนี้ละกันเนาะโอเคครับเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าบ้านหลังที่สองนี้เราจะ fail ไปทั้งหมดกี่รอบด้วยกันนะฮะผมว่ารอบนี้น่าจะผ่านนะฮะขนาดเลเวลแรกเรายังผ่านเลยนะฮะโอเคมาเลยครับระเบิดเลยบึ้ม โอ้ my god โอ้ my god เหลือบันไดอันนี้ฮะแล้วก็หน้าบ้านเราไม่ระเบิดเลยนะฮะโอเคแล้วก่อนนะผมขอปรับปรุงตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดมันจุดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะตกลงไปนะฮะทำให้ไม่ค่อยที่จะโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนนะผมขอเอาวางใหม่แล้วกันเนาะเอามาวางไว้เอ่อตรง ตรงไหนดีวะเอามาวางไว้เอ่อตรงตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคฮะแล้วก็หน้าบ้านหน้าบ้านไม่ระเบิดเลยเหรอโอ้โห มึงจะ hardcore ไปไหนวะเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมหน้าบ้านไม่ระเบิดเลยนะฮะ เอามาวางไว้คู่กันได้ไหมอย่างเงี้ยอ่าวางไว้คู่กันในรูปแบบนี้นะฮะไม่รู้กันว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะส่วนตรงนี้เหรออ่าผมเอาไว้หน้าบ้านอย่างนี้แล้วกันนะฮะอ่าไว้ตรงประตูไว้ตรงประตูนะฮะไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเออหันหลังหันหลัง <laughs> โอเคมันต้องได้เว้ยรอบเนี้ยนะฮะได้ไหมได้ไหมอู้ อู้โอ้โห ไม่ผ่านเหรอโอ้ my god <laughs> เหลือบล็อกเดียวโอ้ my god อะไรกันนี่มันเหลือบล็อกเดียวไม่มึงแม่กูผ่าน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเราแบบสลับบล็อกวางบล็อกก็ดีไหมคุณผู้ชม บล็อกวางบล็อกนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ วางอันนี้บล็อกหนึ่งเว้นบล็อกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เออเดี๋ยวก่อนนะ วางอันนี้วางไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็อ่าทำการวางไว้ตรงนี้นะฮะตรงนี้นี่ดีไหมดีไหมแล้วก็อ่ะวางสลับไว้หน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะเหลือสองบล็อกพอดีเลยเดี๋ยวเราเอาไปลองวางไว้ข้างบนบ้านเหมือนเดิมนะฮะวางไว้ตรงไหนล่ะวางไว้ตรงตรงนี้แล้วกันเนาะเออผมก็วางไว้ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอเคแล้วนะครับโอเคเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะจุดได้หรือเปล่านะฮะแต่มันต้องจุดได้ดิวะโอ้โหระดับนี้แล้วนะฮะต้องได้แน่นอนครับคุณผู้ชมเออขอให้ด้านบนระเบิดเถอะนะฮะด้านหน้านี้ไม่มีปัญหา <laughs> ด้านหน้ามีปัญหาแต่ขอให้ด้านบนระเบิดเถอะนะฮะได้ไหม ได้ไหมอย่านานโอ้โห มึงกระเด็นไปไกลโอ้เหลือบล็อกเดียวนะแต่ว่า TNT นี่กระเด็นไปไกลมากครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่สามารถระเบิดอีกบล็อกหนึ่งได้นะฮะมันหมายความว่าไงวะฮะเอหรือว่าเราจะเลื่อนมันมาอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ด้านล่างเนี้ยนะฮะเดี๋ยวเราลองดูซิไม่แน่มันอาจจะแบบดันขึ้นไปข้างบนก็ได้นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้มันจริงๆเลยนะมันกระเด็นไปเลยอ่ะโอ้โหมันเสียดายมากเลยนะฮะส่วนมากมันไม่ค่อยมีใครยัดด้านบนนะมันต้องยัดไว้ด้านล่างนะฮะโอเคโอ้โห เด่นๆเลยฮะตรงหน้าเลย <laughs> ตรงหน้าเลยกระเด็นแมงหน้านู้นเลยนะฮะแสดงว่าเราต้องมาวางไว้บล็อกนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปึ๊บเดี๋ยวก่อนนะอืมต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา <laughs> ไม่ได้แล้วฮะนะจุดจุดนี้นะฮะต่อหน้าต่อตากูเลยแหมมึงไม่จุดให้กูด้วยนะฮะโอเคอันนี้วางไว้เหมือนเดิมแล้วกันเนาะอืมเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊จะวางในรูปแบบไหนดีฮะคุณผู้ชมแบบนี้ดีไหมแล้วก็แบบนี้แล้วกันนะฮะโอเคเรามาลองดูกันครับผมว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะฮะอืมแค่เลเวลที่สอง <laughs> มันแค่ easy level แรกอะเลเวลที่สองมันก็เริ่มยากแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเอ๊ะมันจะได้ไหมอู้อู้ว้าวว้าวโอ้โห โอ้เหลือบันไดอันเดียวโอ้ my god โอ้โหเหลือบันไดอันเดียวอีกแล้วฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าบันไดนี้อยู่ในบ้านใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ตรงท้ายบ้านน่ะใช่ไหมตรงนี้ปะน่าจะใช่นะตรงนี้นะฮะโอเคมาจุดเลยฮะอืมเอาให้ได้นะเว้ยเอาให้ได้นะฮะอย่างน้อยถ้าเกิดมันตกลงมาก็อยู่บนเตียงนะฮะโอ้ตาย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 อะไรมันจะยากขนาดนี้วันนี้เลเวลที่สองโอ้ได้ไหม yes <laughs> ได้แล้วครับเลเวลที่สองโอ้ไปเลเวลที่สามกันเลยนะฮะอืมมึงทำกูแปรปรวนมาก <laughs> โอเคฮะอ่าเลเวลนี้เริ่มยากแล้วเว้ยโอ้โหให้ TNT เยอะขนาดนี้เลยเหรอแสดงว่าเลเวลนี้มันต้องค่อนข้างที่จะยากน่าดูนะครับโอ้โหมีฟาร์มด้วยครับคุณผู้ชมอืมมีชั้นสองเหรอโว้มีชั้นสองด้วยนะฮะเอ่อมีข้างนอกด้วยโอ้โหข้างนอกนี่มันวางยาวแบบนี้เลยเหรอโอ้ให้ตายเลยฮะคุณผู้ชมอืมเดี๋ยวเราเอาในบ้านก่อนละกันนะฮะจากรอบแรกนะฮะจากรอบที่แล้วนะครับผมคิดว่าเราน่าจะวาง TNT ด้านในบ้านซะมากกว่านะฮะถ้าเกิดวางนอกบ้านเนี่ยยังไงมันก็ระเบิดนะฮะระเบิดแล้วมันก็กระเด็นไปด้วยอ่ะทีนี้ผมจะวางยาว <laughs> ผมจะวางยาวในรูปแบบนี้นะครับโอเคอันนี้เราวางเป็นบล็อกเว้นบล็อกเหมือนเดิมนะฮะบล็อกเว้นบล็อกเดี๋ยวนะอันนี้มันไม่นับโอเคฮะแล้วก็อันนี้เอ่อด้านนี้แล้วกันเนาะโอเคปึ๊บอ่ะด้านนี้ด้วยครับเอเดี๋ยวก่อนนะเอาตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ด้วยละกันนะครับอืมเอาตรงนี้ด้วยอ่ะอ่ะตรงนี้ด้วยละกันเนาะโอเคครับแล้วก็นอกบ้านอ่ะแน่นอนฮะนอกบ้านอ้าว <laughs> ฟาร์มหายนะฮะสุดยอดเลยเอาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวตรงนี้แม่งไม่ค่อยระเบิดเลยนะฮะไอ้พวกขอบๆเนี่ยนะฮะโอเคตรงนี้ด้วยแล้วก็เอ่ อตรงนี้ด้วยละกันเนาะเออเดี๋ยวโต๊ะครับมันไม่กระเด็นกับเราด้วยนะครับแล้วก็หน้าบ้านแน่นอนฮะอืมหน้าบ้านนี่ถือว่ามีปัญหาเหมือนกันเนาะโอเคตรงนี้วางได้ไหมเอ้ยได้ด้วยเหมือนกันฮะแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อะไรอีกดีคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะมันเหลือมันเหลืออยู่หกบล็อกนะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะวางไว้ตรงไหนดีวางไว้ข้างบนนี้ไหมไม่คุ้มนะฮะวางไว้ข้างบนนี้ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะเอาวางไว้ข้างๆไอ้พวกโต๊ะคราฟแบบนี้แล้วกันเนาะเออไม่แน่มันอาจจะช่วยได้นะฮะโอเคมาวางไว้อ่ะสองด้านนี้นะครับ เออตรงนี้ด้วยกันอ่ะนะฮะโอ้โหตอนนี้เหลืออยู่สองบล็อกครับคุณผู้ชม อืมเดี๋ยวมาดูในบ้านสิไม่แน่ในบ้านมันอาจจะต้องใช้งานเหมือนกันนะฮะ ในบ้านด้วยเหรอ โอเคในบ้านวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ละกันนะฮะอ่าจุดมุมนี้เลยครับคุณผู้ชมมาดูซิว่ารอบนี้เราต้องเฟลไปทั้งหมดกี่รอบด้วยกันนะฮะโอ้ยขอให้มึงได้เด้อ <laughs> ขอให้ได้เถิดยังไงโอ้ยอย่านิ่งเฮ้ยอย่านิ่งอู้ว้าว ว้าวโอ้ เหลือน้อยมากครับคุณผู้ชมอืมเหลือแค่นี้เองฮะสงสัยด้านบนนี้เราต้องยัดเพิ่มอีกสักหน่อยสักประมาณบล็อกสองบล็อกนะฮะส่วนด้านข้างนี้เหรอด้านข้างนี้มันอยู่ตรงดินใช่ไหม ก็น่าจะอยู่ตรงละแวกนี้นะฮะรู้สึกละแวกนี้เราจะมีปัญหางั้นเราเอาตรงนี้ออกแล้วกันเนาะโอเคฮะเอาด้านนี้ออกแล้วแล้วก็เออมาไว้วางได้ไหมเอ้ยวางได้ด้วยอะเดี๋ยวก่อนนะอ่านี่ไงหายไปดี <laughs> บล็อกหายไปดีเลยนะฮะอืมเอาอันนี้ออกด้วยแล้วกันนะฮะอ่ายืมมาสักบล็อกหนึ่งนะครับแล้วตรงไหนอีกดีตรงนี้ด้วยฮะตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้ออกสักบล็อกหนึ่งนะฮะเอามาสองบล็อกเนาะเดี๋ยวเราไปวางไว้บนบ้านดีกว่าฮะเพราะบนบ้านมีปัญหาอยู่อ่าวางก่อนฮะโอ้โหวาง <laughs> นี่เราวางอะไรไว้วะเนี่ยโอ้ตายโอเค เอ่อวางตรงนี้ละกันนะฮะอ่ะวางไว้ด้านในนี้สองจุดนะฮะโอเคเรียบร้อยครับรอบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองหันหลังดูซิว่ามันจะเป็นยังไงฮะโอ้ต้องได้แน่นอนฮะคุณผู้ชมต้องได้แน่นอนได้ไหม ทำไมมันเงียบวะ <laughs> โอเค อู้ yes โอ้ เย้ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเลยในเลเวลที่สามฮะมาเลเวลที่สี่กันเลยครับคุณผู้ชม แม่โอ้โห รอบนี้มีหินด้วยอ่ะคุณผู้ชม จะไหวปะเนี่ยรอบนี้นะฮะโอ้มีหินด้วยนะโอ้โห ตายแล้วครับรอบบ้านนะฮะด้านบนมีชั้นมีกี่ชั้นเหมือนจะมีชั้นเดียวนะฮะแล้วมันจะระเบิดด้านบนได้เหรอโอ้โหดูด้านบนดิครับคุณผู้ชมมันวางยาวมากเลยนะ โอ้จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะโอเคผมขอตกลงกับคุณผู้ชมก่อนนะฮะผมคือตอนนี้เราก็ได้มาสี่ด่านแล้วด้วยกันนะฮะด่านนี้เป็นด่านที่สี่หรือว่าเลเวลที่สี่นั่นเองถ้าเกิดเลเวลนี้เรามีปัญหาคือเราอาจจะไม่ชนะอะไรประมาณนี้เราก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วเราก็จะจบแค่นี้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำการรัดไปเลเวลอื่นได้เลยนะฮะคือถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่ได้นะฮะโอเคนะผมขอวางนอกบ้านก่อนแล้วกันนะอ่าวางในรูปแบบนี้แล้วกันนะครับโอเคมาวางดูในบ้านสิ อื มในบ้านเหรอถ้าเกิดเราวางแนวยาวแบบนี้ แบบนี้ดีไหมเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยเดี๋ยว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 เอ่อวางรูปแบบนี้ฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะโอเคแล้วก็เออด้านบนนี่มันสงสัยเราขึ้นต้องต้องขึ้นไปวางด้านบนแล้วนะฮะเพราะมันไม่ได้มีชั้นสองเอ่อแล้วก็ตรงนี้สักนิดนึงอ่ะโอเคฮะ แล้วก็ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยอ่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เออตรงนี้หน่อยหนึ่งละกันเนาะเออเดี๋ยวตรงนี้มันไม่ระเบิดนะฮะด้านนอกนี้มันไม่ค่อยไม่ไม่มีอะไรเนาะคุณผู้ชมโอเคตรงนี้เราก็คงไม่ต้องกลัวอะไรเพราะตรงนี้มันคงระเบิดได้อยู่แล้วนะฮะเพราะเราวางไปแค่สี่บล็อกมันก็น่าจะพอนะครับโอเคเรามาดูด้านในก่อนสิว่ามันต้องเพิ่มเพิ่มอะไรไหมนะฮะ อืมมันเป็นหินมันจะระเบิดยากเนาะโอเคหินมันจะระเบิดยากกว่าเดิมนะฮะงั้นเดี๋ยวเราต้องวางเพิ่มนะฮะโอเค วางเพิ่มวางเพิ่มวางเพิ่มไปก่อนละกันเนาะเอ้ยเดี๋ยวก่อน อ่ะวางนี้เพราะตรงนี้มันก็มีอยู่แล้วตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้อ่าแล้วก็ ตรงนี้ด้วยละกันอ่ะโอเคครับแล้วก็ ด้านนี้ล่ะด้านนี้หน่อยนึงละกันเนาะโอเคตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณสิบสามบล็อกด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบนดีกว่าว่าเราควรจะวางตรงไหนดีนะฮะ อืมผมไม่รู้ว่าผมจะวางตรงไหนว่าผมไม่รู้ว่ามันจะระเบิดตรงไหนอะคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าเราจะวางเว้นสองช่องละกันเนาะโอเคฮะอ่ะตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็เว้นสองช่องแล้วนะฮะ เอเดี๋ยวก่อนนะเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเออตรงนี้ดีกว่าฮะ ปึ๊บเพราะว่าเดี๋ยวมันกระเด็นเยอะถ้าเกิดเราวางเยอะเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะกระเด็นสูงเหมือนกันนะฮะตอนนี้เหลือเก้าครับคุณผู้ชมโอเค เอ่อตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่ค่อยมั่นใจฮะผมอยากวางด้านบนมาซะมากกว่านะฮะเออแล้วก็วางนี้อ่ะ อืมวางไหนดีวะเดี๋ยว <laughs> วางไหนดีวะโอเคลองประมาณนี้กันเนาะตอนนี้เราเหลืออยู่หกบล็อกนะครับตรงนี้น่ะเออตรงนี้มันน้อยมากเลยอ่ะงั้นเราวางเพิ่มไปละกันนะครับโอเคจุดเลยครับผมอ่ามาดูซิว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเอจะเฟลมากี่รอบก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามาดูกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไง โอเคเป็นไงเฮ้ยอย่านิ่งโอ้ว้าวอู้ โอเคโอเคตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือตรงตรงด้านนี้นะฮะหนึ่งอันแล้วก็ในบ้านอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะมีด้านบนด้วยด้านบนเนี่ยเรากะยากมากเลยว่าจะให้มันระเบิดยังไงนะฮะตรงนี้สิค่อนข้างที่จะยากน่าดูนะฮะ อืมเหลือด้านนู้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ด้านนี้ก่อนนะฮะเหลือด้านนี้อ่ะงั้นเราก็วางด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านบน ด้านบนด้านบนอ่าด้านบนรู้สึกเหมือนจะแถวแถวนี้ใช่ไหมโอเคฮะ แถวแถวนี้มันก็กะยากอยู่ดีอย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับคุณผู้ชมว่ามันจะระเบิดรอบไหนไม่แน่รอบหน้าไอ้ด้านบนนี้อาจจะระเบิดหายหมดเลยก็ได้เออใครจะไปรู้นะฮะมันเลยกะไม่ได้เหมือนกันนะฮะโอเค อืมแล้วก็นะไอ้ตรงนี้เหมือนจะมีปัญหา โอเคเราวางไว้อันนึงก็พอแล้วนะฮะเว้นไว้ในรูปแบบนี้นะครับโอเคเออแล้วตรงไหนอีกอะ ตรงนี้มันไม่มีแล้วใช่ไหม อืมได้มีเนาะเหมือนเหมือนจะมีอยู่นะฮะโอเค วางไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองจุดดูดีกว่าผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงรอบนี้นะครับมันจะกระเด็นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ <laughs> แต่เมื่อกี้มันก็กระเด็นเนาะเออไม่ใช่ว่ามันไม่กระเด็นนะครับโอเคดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมอู้ ว้าว โอเค โอ้โห <laughs> เหลือบล็อกเดียวโอ้ my god โอ้โหกว่ามึงจะระเบิดได้ขนาดนี้มันเหลือบล็อกเดียวนี่มันโคตรแขนเลย <laughs> โอเคฮะรู้สึกว่ามันจะเหลือตรงด้านนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวก่อนนะเหลือบล็อกหนึ่งนะฮะอยู่ส่วนไหนวะบล็อกหนึ่งตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะคุณผู้ชมหรือว่าในบ้านวะ ในบ้านหรือเปล่าในบ้านถ้าเกิดวางเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเลยนะฮะเพราะยังไงเดี๋ยวพอมันโดนไฟแช็กไปแล้วนะฮะโดนพวกบล็อกอื่นๆแล้วมันก็จะระเบิดไปนะครับโอเคผมขอวางตรงนี้แล้วกันอ่ะวางเพิ่มวางเพิ่มนะฮะอืมเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราลองจุดดูไม่แน่มันอาจจะเหมือนเดิมนะฮะโอเคครับรอบนี้หันหลังก่อน <laughs> หันหลังก่อนฮะเอ้ยดูซิว่าไม่แม่มันอาจจะจ็อบอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับไหนมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชม ระเบิดยัง อู้ระเบิดแล้ว ว้าวไม่ได้เหรอโอ้โห รอบนี้โอ้โหรอบนี้ด้านบนไม่โดนเลยนะฮะโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมด้านบน ด้านบนเงียบกริบนะฮะด้านบนไม่โดนจัดการเลยอะ โอ้โหตายแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลอง reset ดูนะครับ อืมมาเดี๋ยวเรามาลองยัดด้านในดูแล้วกันเนาะโอเคฮะ เออขอยัดเป็นแนวตรงเลยแล้วกันเนาะโอเคฮะอ่าไม่แน่เว้ยมันอาจจะได้เว้ยมันอาจจะได้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะยัดแนวตรงไม่ค่อย work อ่ะเดี๋ยวก่อน เอามาแนวข้างดีกว่ามั้งเออเนาะ เนี่ยแนวข้างเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแนวข้างยังไม่ work ผมคิดว่าสลับฟันปลาดีกว่านี่ในรูปแบบนี้ฮะ แล้วก็นี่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 แล้วก็นะ มันเว้นช่องด้วยนี่หว่าใช่ไหมโอเคฮะอ่านี่ครับ แล้วก็นี่อ่าฮะ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้โอเคนะฮะวางในรูปแบบนี้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงส่วนอันนี้อ่ะผมขอวางตามด้านบนเลยได้ไหมเพราะเดี๋ยวพอมันตกลงมาใช่ไหมเออมันจะได้มีไอ้นี่รองรับหน่อยเพราะถ้าเกิดเราวางอันเนี้ยมันวางไม่ได้ไงพอเราเราจุดไปแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับทำให้เหมือนกับว่ามันจะไม่คุ้มนะฮะมันจะไม่คุ้มโอเคฮะ อ่านี่ด้วยครับแล้วก็อันนี้ด้วยโอเคฮะ แล้วก็อันนี้อันนี้โอเคนะฮะส่วนด้านนอกตรงนี้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเนาะตอนที่เราระเบิดมานะครับโอเคนะครับ อื มโอเคเดี๋ยวก่อนนะผมก็เปลี่ยนตรงนี้ดีกว่าอ่าตรงนี้น่าจะระเบิดได้เดี๋ยวก่อนนะโอเค วางในรูปแบบนี้แล้วกันนะครับโอเค อืมแล้วก็ข้างนอกวางไม่เหมือนเดิมแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเออเดี๋ยวเผื่อมันไม่ได้นะฮะด้านนี้เราปิดประตูไปเลยนะครับ อืมแล้วก็ด้านนอกนี้อีกนะฮะโอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับตอนนี้เราเหลือสองบล็อกแล้วคุณผู้ชม อืมสองบล็อกนี้เราจะวางไว้ไหนดีวะ เรายังไม่วางแล้วกันเนาะโอเค เราลองจุดด้านในกันเลยดีกว่านะฮะจะจุดบล็อกไหนดี <laughs> จะจุดบล็อกไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะทำไมเราไม่วางไว้รูปแบบนี้วะคุณผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ยเออมันไม่ดีกว่าเหรอ ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันระเบิดมันจะได้ดันไปข้างบนด้วยดีไหมครับเออเนาะเป็นอะไรเป็นความคิดที่ดีนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะขอไอ้นี่ออกก่อนปึ๊บแล้วนี่ทำไมวางเยอะอย่างงี้วะ <laughs> ทำไมมันวางเยอะอย่างงี้วะเนี่ยโอเค อืมอันนี้ด้วยอันนี้อันนี้โอเคปึ๊บอ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ อึ๊บอ่าเก็บก่อนปึ๊บปึ๊บโอเค เอ่อโอ้น่าจะระเบิดได้เยอะเลยนะเนี่ยแล้วก็มีตัวชนวนอ่ะตัวชนวนผมจะวางไว้ตัวนี้แล้วกันนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แบบควบคุมทุกอย่างนะฮะที่อยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ ตัวควบคุมใช่ไหม ตัวควบคุมต้องไปไกลๆหน่อยโอเคฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองระเบิดดูกันครับผมว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะอ่าตัวชนวนอยู่นี่ฮะดูสิว่ารอบนี้มันจะระเบิดด้านบนไหมนะฮะมันต้องระเบิดดิวะรอบนี้นะฮะนี่เราเฟลมาหลายรอบมากเลยนะครับโอเคได้ไหม โอ้ว้าว ว้าว โอเค โอเค ด้านนอกเหมือนด้านนอกจะมีปัญหานะฮะแล้วก็ด้านบนด้านบนตรงนี้ยังไม่โดนเลยนะครับโอ้โห โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะยากมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม แม่มันอะไรมันจะยากมากมายขนาดนั้นวะ เอ๊ะก่อนนะแล้วก็ด้านบนตรงนู้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะ ขอต่อด่วนสิ ด้านบนตรงนี้ไม่โดนเลยเหรอ ไม่โดนเลยนะฮะงั้นเราเอาตัวชนวนออกมาอ่าไหนๆมันมีปัญหางั้นเอาตัวชนวนออกมาฮะ โอเค อันนี้วางไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วางไว้ข้างบนด้วยนะฮะนี่วางไว้ดูแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะเอ๊ะเหลือบล็อกนึงครับ อ่านี่ฮะอ่าตัวชนวนนะฮะโอเคเรามาลองดูครับผมรอบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับอืมมันต้องได้ดิวะรอบนี้นะครับ ต้องได้ต้องได้ จะได้ไหมมันต้องได้แล้วแหละโอ้เย่ว้าว โอ้โห เหลือสามบล็อกโอ้ my god นะฮะเหลือด้านหลังใช่ไหมจะเป็นด้านหลังหมดเลยนะครับโอเค เหลือด้านหลังหมดเลยโอ้โหเกือบจะได้แล้วอะ แต่เสียเฟลตรงนี้มากเลยนะฮะ โอเคแป๊บนึงนะ งั้นผมขอบล็อกนี้แล้วกันนะฮะ อืมเอามาอัดตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะผมว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไง มันอาจจะได้ก็ได้เออว่าเราเปลี่ยนที่แล้วนะฮะโอเคเรามาลองดูกันครับผม โอ้ยขอให้ได้เถอะขอให้ได้เถอะหันหลังดีกว่าคุณผู้ชม <laughs> หันหลังทุกครั้งจะผ่านตลอดเลยนะฮะโอเคผ่านเถอะผ่านผ่าน โอ้ ไม่ผ่านว่ะรอบนี้นะฮะ โอ้ เหลือเยอะเลยเนี่ย ผมเอาตรงนี้ออกมาใช่ไหม คือเหมือนกับว่าตรงนี้มันจะไม่ระเบิดเลยนะฮะ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันไม่ระเบิดเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ผมขอเปลี่ยนก่อนนะฮะ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ โอเค แล้วก็ เออเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เอามาปึ๊บ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม คือตรงนี้มันไม่ระเบิดเลยใช่ไหม โอเค ไม่ระเบิดก็ไม่ระเบิด อ่ะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ ส่วนด้านบนนี่คือแบบ ผมไม่รู้ว่าผมจะวางยังไงแล้ว หรือว่าจะวางแนวยาว วางแนวยาวมันก็ไม่คุ้มอะเนาะ มันเปลืองด้วยนะฮะ เออโอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะผมรอบนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ว้าว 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 โอเคฮะ เหลือด้านบนอีกแล้วนะครับ แล้วก็บล็อกนี้ โอ้โห ถ้าเกิดมึงจะ hardcore ขนาดนี้ นี่คือผมเลือก easy หมดเลยนะ ยังไม่ได้เลือกแบบระบบ รูปแบบเริ่มต้นหรือว่าแบบ hardcore เลยนะฮะ ยังทำไม่ได้เลยนะฮะ เอ หรือว่าเราจะจุดข้างนอกดีครับ จุดให้ลามไปข้างในอะนะ ลองดูไหมอ่ะอ่ะลองลองลองจุดข้างนอกดูนะฮะ ลองลองเปลี่ยนจุดที่เป็นชนวนดูนะฮะ ไม่แน่มันอาจจะผ่านก็ได้ เออ เนาะ โอเค มามา โอเค โอเค อืม อ่ะฮะ โอเค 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 นะฮะ เหมือนกับว่าด้านในเนี่ยมันจะโดนระเบิดน้อยมากเลยนะฮะ แสดงว่าเราต้องจุดด้านใน <laughs> โอเค ด้านในก็ด้านในนะฮะ อืม มา โอเค ด้านในเหรอ ด้านในแล้วเราจะวางไว้ตรงไหนล่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม ผมลองเอาตรงนี้ออกก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเอาตรงนี้ออกนะฮะ แล้วก็วางอีกแบบหนึ่ง คือแบบวาง วางแบบเรียงไปหมดเลยอะเออ ลองดูไหม เราลองดูก่อนนะฮะ ไม่แน่มันอาจจะ work เว้ย รอบนี้นะครับ อ่ะฮะ นี่ครับ <laughs> วาง วางแบบสลับกันในรูปแบบนี้ฮะ โอเค อือฮึ โอเคครับ แล้วก่อนนะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ นี่ฮะ อือฮึ โอ้โห สลับกันในรูปแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ดูสิว่ามันจะเป็นยังไง โอเค แล้วก็เหลือด้านไหน ด้านนี้นะฮะ นี่วางสลับในรูปแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้ด้วยนะครับ อืม จะโอเคไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาวางตรงนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวมันไม่ระเบิดเนาะ อ่ะ ขยับไปนิดนึง แล้วอันนี้ อันนี้หน้าบ้านนี่โดนอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วง อืม ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเค เหลือห้าบล็อก ห้าบล็อก อ่ะ ตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ วางไว้ตรงไหนดีวะ เดี๋ยวนะ หาที่ไม่ออกแล้วฮะ โอเค ตรงนี้ชนวนนะฮะ ดูกันครับผมว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไง โอเค ไม่แน่มันอาจจะดีก็ได้ครับคุณผู้ชม รอบนี้เราสลับฟันปลากันเลยจริงๆเลยนะฮะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ว้าว ว้าว โอ้ บล็อกนี้ไม่โดนฮะ แม่มันมีอะไรกันด้านบนนี้วะ ฮะ ด้านบนนี้มันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยรุ่งเลยนะครับ โอเค ผมขอทุบตรงนี้ออกก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวผมไปวางไว้ข้างบนดีกว่านะฮะ โอเค ด้านบนใช่ไหม เอาสุ่มเลยละกันเนาะ โอเค ปึ๊บ อ่า สุ่มในรูปแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ไงว่ารอบนี้จะผ่านหรือเปล่า เอ่อ อ่ะ บล็อกนี้เป็นชนวนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ รอบนี้นะฮะ โอเค มาดูกันครับผมว่าเลเวลที่สี่นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ แม่มันยากจริงๆเว้ยเฮ้ย โคตร hardcore เลยว่ะ ต้องดูว่าบล็อกไหนจะกระเด็นก่อนนะฮะ โอเค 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 ด้านในนี้มี โอ้โห ด้านในนี้ไม่ระเบิดเลยนะฮะ ด้านในนี้ไม่ระเบิดเลยนะ ส่วนอันอื่นนี่คือมันกระเด็นไปหมดเลยนะฮะ ทำไมนิ่งจังวะ <laughs> โอเค ว้าว โอ้โห เหลือด้านบนอีกแล้วฮะคุณผู้ชม อืม ว้าว ว้าว โอเค โอเค นะฮะ โอ้โห ด้านบน ด้านบนอีกแล้วเหรอ โอเคครับผม รอบนี้ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะฮะ คือถ้าเกิดรอบนี้มันไม่ได้ผมคิดว่าผมจะพอแล้ว <laughs> เพราะมันไม่ได้จริงๆนะฮะ แม่ก็ต้องขอประทานอภัยด้วย รอบแรกผมคิดว่าผมน่าจะได้สักประมาณห้านะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรามาติดที่เลเวลที่สี่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่รู้กันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เราลองเปลี่ยนจุดดู โอเค เรามาลองดูครับผมว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ววะ เออ มันพอแล้วแหละคุณผู้ชม เพราะมันไม่ได้จริงๆอ่ะ เออ มา มาลองดูกันครับ โอเค ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมว่ามันไม่ได้นั่นเองนะฮะ โอเคผมเป็นไงบ้างครับผมชอบกันบ้างหรือเปล่านะฮะกับการการสนุกในครั้งนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมแล้วก็ชอบ map ตัวนี้ก็สามารถทำการกดดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะฮะก็สามารถทำการกดดาวน์โหลดข้างล่างใต้ description ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมติดตามและกด subscribe นั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจผมเองให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ